ผู้เกษียณอายุราชการกลุ่มพัฒนาคุณภาพการศึกษาแวงใหญ่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต สาม หนึ่ง นางสุดารัตน์ อัญชูฤทธิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนโพ สอง นายวิจิตร ภูผาหลวง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองแสงทุ่ง สาม นายสหชัย จันทรพินิจ ครูโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สามสิบหก บ้านบะตากา สี่ นายเสรี เกษสกุล ครูโรงเรียนบ้านดงดิบ ห้า นางปิยพร ภูถาวร ครูโรงเรียนพนาลัยวิทยาเสริม ผู้เกษียณอายุราชการ นางสุดารัตน์ อัญชูฤทธิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนโพ เกิดเมื่อวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยเจ็ด การศึกษา ระดับประถมศึกษาตอนต้นโรงเรียนบ้านแวง อนุบาลโพนทอง ระดับประถมศึกษาตอนปลายโรงเรียนโพนทอง ระดับมัธยมศึกษาโรงเรียนโพนทองพัฒนาวิทยา ระดับปริญญาตรี สาขาวิชาเอกวิทยาศาสตร์ ชีววิทยา มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒมหาสารคาม ระดับปริญญาโท สาขาวิชาเอกการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยนเรศวร จังหวัดพิษณุโลก ประวัติการทำงาน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด บรรจุแต่งตั้งในตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ระดับสาม โรงเรียนบ้านนาอุดม อำเภอนิคมคำสร้อย จังหวัดมุกดาหาร ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนวัดหนองพรมหน่อ อำเภอโกรกพระ สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการประถมศึกษานครสวรรค์เขตหนึ่ง ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนโพ อำเภอโพนทอง สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสาม นายวิจิตร ภูผาหลวง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองแสงทุ่ง รักษาราชการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงดิบ เกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยเจ็ด ภูมิลำเนาอำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ บิดานายเสถียร มารดานางศรี ภูผาหลวง บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ที่โรงเรียนบ้านนาแมด อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี บรรจุตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนสองห้องหนองดงหนองหิน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาทม รองผู้อำนวยการโรงเรียนหนองขุนวิทยาคาร บรรจุตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ผู้อำนวยการโรงเรียนป่าไม้อุทิศ สิบเอ็ด อำเภอหนองพอก ปี สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบห้า ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาอุ่ม อำเภอโพนทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนสะอาดเจริญใหม่สามัคคี อำเภอโพนทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพรมสวรรค์ อำเภอโพนทอง ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองแสงทุ่ง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และรักษาราชการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงดิบ การศึกษาอนุปริญญา ปกจุดสจุดชั้นสูง วิทยาลัยครูมหาสารคาม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ปริญญาตรี มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช สองปริญญา หนึ่ง บริหารการศึกษา สอง การมัธยมศึกษา เอกวิทยาศาสตร์ รวมอายุราชการ สี่สิบ ปี สาม เดือน เกษียณ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสหชัย จันทรพินิจ ครูโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สามสิบหก บ้านบะตากา ประวัติการรับราชการ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า รับราชการครั้งแรกตำแหน่งครูหนึ่ง ระดับหนึ่งที่โรงเรียนบ้านกุดแห่ อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ดำรงตำแหน่งครูสองระดับสาม ที่โรงเรียนบ้านหนองแสงท่า อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ ดำรงตำแหน่งอาจารย์สองระดับหก ที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา สามสิบหก บ้านบะตากา อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครูชำนาญการพิเศษที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา สามสิบหก บ้านบะตากา ถึงปัจจุบัน รวมเวลารับราชการ สี่สิบสอง ปี สี่ เดือน เกียรติประวัติและผลงาน หนึ่ง บุคคลดีเด่นประเภทครูผู้สอน สปอ.โพนทอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สอง ครูผู้สอนคณิตศาสตร์ในการสอบแข่งขันระดับประเทศ ในงานวันเกียรติยศครูสู่ดวงใจเด็ก ณ เมืองทองธานี ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สาม ครูผู้สอนคณิตศาสตร์ดีเด่น หนึ่งคนหนึ่งความเป็นเลิศ ครั้งที่หนึ่ง สพป.ร้อยเอ็ด เขต สาม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สี่ รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ครูผู้สอนดีเด่น โรงเรียนไทยรัฐวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เก้า ห้า เป็นคณะกรรมการจัดทำแผนยุทธศาสตร์โรงเรียนไทยรัฐวิทยา ฉบับที่ สาม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หก รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ หนึ่งแสนครูดี จากคุรุสภา เจ็ด นายกสมาคมครูโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายเสรี เกษกุล ครูโรงเรียนบ้านดงดิบ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เริ่มบรรจุเข้ารับราชการครั้งแรก ตำแหน่ง อ หนึ่ง ระดับ สาม ที่โรงเรียนบ้านหนองแห้ว อำเภอภูผาม่าน สปจ.ขอนแก่น เป็นเวลา เจ็ด ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ย้ายมาทำงานตำแหน่ง อ สอง ระดับ ห้า ที่โรงเรียนบ้านบะยาวบุ่งโง้งสามัคคี สปอ.หนองพอก เป็นเวลา สี่ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ดำรงตำแหน่ง อ สอง ระดับ หก โรงเรียนบ้านดงดิบ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านดงดิบ จนถึงปัจจุบัน ประวัติการทำงาน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นคณะวิทยากรด้าน ไอ ซี ที ของ สปอ.โพนทอง และ สพป.ร้อยเอ็ด เขต สาม ผลงานระดับชาติที่ได้รับ หนึ่ง รางวัลครูรุสดุดี คุรุสภา สอง รางวัลผู้บำเพ็ญประโยชน์ทางการศึกษา สกสค สาม รางวัลครูดีในดวงใจ สพฐ สี่ รางวัลครูรุคุณธรรมประเภทเข็มทอง คุรุสภา ห้า ข้าราชการพลเรือนดีเด่น จังหวัดร้อยเอ็ด หก รางวัลผู้ฝึกสอนนักเรียนด้านคอมพิวเตอร์ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน เช่น โปรแกรมอีบุ๊ก โปรแกรมนำเสนอ และประเภท การเขียนเว็บไซต์ในระดับภูมิภาค และระดับชาติ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มากกว่า สามสิบ รายการ นางปิยพร ภูถาวร ครูโรงเรียนพนาลัยวิทยาเสริม เกิดเมื่อวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยเจ็ด ประวัติการศึกษา ระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ที่โรงเรียนบ้านบัวขาววันครู สองพันห้าร้อย ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ เจ็ด ที่โรงเรียนกุฉินารายณ์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงห้า ที่โรงเรียนบัวขาว ประกาศนียบัตรวิชาชีพการศึกษาขั้นสูง ที่วิทยาลัยครูสมเด็จเจ้าพระยา ศึกษาศาสตร์บัณฑิตที่วิทยาลัยครูนครปฐม ประวัติการทำงาน เริ่มรับราชการตำแหน่งครูอาจารย์หนึ่งระดับสาม ที่โรงเรียนบ้านท่าห้วยคำ ตำบลเหล่าหมี อำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหาร เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้า ร้อยสามสิบสาม ย้ายมาปฏิบัติราชการที่โรงเรียนคำพลสูง ตำบลกกโพ อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ด เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ ย้ายมาปฏิบัติราชการที่โรงเรียนพนาลัยวิทยาเสริม จนถึงปัจจุบัน รวมเวลารับราชการ สามสิบสี่ ปี เกียรติประวัติ หนึ่ง สำนักงานเลขาธิการคุรุสภา มอบเป็นรางวัลแด่นางปิยพร อนันต์เอื้อ โรงเรียนพนาลัยวิทยาเสริม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต สาม เป็น หนึ่งแสนครูดี ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เมื่อวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สอง กระทรวงศึกษาธิการขอมอบโล่เกียรติยศ เพื่อแสดงว่านางปิยพร ภูถาวร โรงเรียนพนาลัยวิทยาเสริม ได้เข้าร่วมโครงการห้องเรียนสีขาว และมีผลการดำเนินงานระดับดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ให้ไว้วันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สาม กระทรวงศึกษาธิการขอมอบโล่เชิดชูเกียรติ เพื่อแสดงว่านางปิยพร ภูถาวร ได้รับรางวัลเสมา ปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ให้ไว้ณวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ สี่ ได้รับตราพระราชทาน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยแห่งประเทศไทย เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก
หากเราต้องจากกัน จะเป็นด้วยเหตุใด เก็บความคิดที่คล้ายกัน กับความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนั้นไว้ หากวันไหนที่เธอ เกิดจะเจอทุกภัย หากเธอนั้นเดือดร้อนใจ จะเป็นเรื่องใด